สิ่งที่เจ้าให้ข้าไว้ข้าชอบ
ครับผม
มันหอมดี
ใช่ครับท่าน มันหอมแล้วมันสดชื่นมากครับ เดี๋ยวผมถูเองก็ได้ครับท่าน ครับ
เจ้าชอบที่ตรงนี้หรือไม่
ใช่ผมใช่ครับผมขอแขนนะครับ ขอโทษนะครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank นะทุกคนก็ทุกคนครับเวลานี้เป็นเวลาเที่ยงนะฮะก็จะบ่ายโมงอยู่ละวันนี้ก็ทุกคนน้องแฟรงค์เนี่ยเดินทางมาหาท่านหญิงอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยเป็นใครตลอดนะฮะคลิปที่น้องแฟรงค์ถ่ายท่านไม่เคยบอกนะฮะ แต่คลิปที่แล้วเนี่ยทุกคนฮะถ้าทุกคนได้ดูนะ แบบที่น้องแฟรงค์เล่าให้ฟังนะน้องใหม่เนี่ยเหมือนแบบว่า อยากจะลองอะไรแบบนี้หรือเปล่า ว่าท่านเนี่ยเป็นยังไงบ้าง น้องใหม่ก็ได้นั่งสมาธิไปเราได้ไปนั่งสมาธิก่อนที่น้องใหม่ก็บอกกับผมว่า พี่แฟรงค์ถ้าผมนั่งสมาธิอ่ะผมอยากจะไปกับท่านที่พี่แฟรงค์เคยไปอ่ะบอกแน่ใจนะน้องใหม่มันรู้สึกอึดอัดนะแต่ข้างในนะมันสวยแล้วก็ผู้คนก็เยอะมากน้องใหม่บอกแน่ใจและทีนี้นะครับท่านก็บอกว่าให้ทำตามขั้นตอนของท่านนะสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้นั่งสมาธิกันไปสักพักหนึ่งนะ นั่งพักใหญ่ๆเลยแล้วก็อยู่ๆเนี่ยท่านผมก็ได้ยินเสียงท่านพูดขึ้นมาว่า ออกจากสมาธิได้แล้วพอเวลาท่านพูดแค่นั้นนะทุกคนน้องใหม่นี่คือแบบกระโดดกอดผมเลยนะบอกเอ้ยพี่แฟรงค์พี่แฟรงค์ผมกลัวผมกลัวว่าผมจะไม่ได้กลับกับพี่แฟรงค์แล้วผมกลัวผมจะไม่ได้ออกมา ผมก็ถามน้องน้อง ผมผมก็ถามว่าน้องใหม่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นโอ้พี่แฟรงค์ผมเข้าไปข้างในนะผมเจออะไรมากมายเต็มไปหมดเลยสวยมากแต่ว่าเหมือนผมหายใจไม่ออกผมอึดอัดยังไงไม่รู้แบบที่ท่านพูดไว้เป๊ะเลยนะครับว่าต้องทำใจให้นิ่งแล้วก็อย่าปล่อยมือนะทุกคนอะไรแบบเนี้ย คือน้องใหม่ก็น่าจะไปเห็นละเรียนรู้ละแล้ววันนี้เนี่ยผมก็เดินทางมาคนเดียวนะคือผมไม่ได้พาน้องๆใครมาเพราะว่าน้องๆก็ไปเรียนฮะน้องใหม่ก็ไม่ว่างนะทุกคน ผมเดินทางมาคนเดียวเนี่ยผมไม่ได้กลัวเลยนะเดี๋ยวเนี้ยผมรู้สึกชินกับป่าแล้วก็ผมรู้สึกว่าท่านก็ไม่ได้มีพิษมีภัยท่านก็เป็นคนดีนะเพราะมีการจำศีลจำอะไรตลอดน้องแฟรงก์ก็มานั่งสมาธิกับท่านทุกวันพระนะครับแต่วันนี้เนี่ยน้องแฟรงก์ไม่ได้มานั่งสมาธินะน้องแฟรงก์แค่อยากจะมาหาท่านนะครับผมเพราะว่ามีพี่พี เอฟ ซี ฝากถามหลายๆเรื่องนะฮะโอเคนะทุกคนยังไงก็น้องแฟรงก์ก็ขอเป็นกำลังใจกับ พี่ๆที่น้ำท่วมอยู่ที่จังหวัดภาคเหนือนะครับตอนนี้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะขอให้ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะที่ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็แบบว่าทำให้คนไทยหลายๆท่านเนี่ยแบบปลอดภัยแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวแล้วก็ทั้งคนแก่เด็กเล็กเด็กโตนะทุกคนขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะยังไงก็ช่องน้องแฟรงก์ก็ขอเป็นกำลังใจให้เป็นส่วนหนึ่งนะโอเคทุกคนถ้ายังไงก็พร้อมแล้วเราเดินทางกันต่อครับผมไป โอเคทุกคนตอนนี้ก็เหมือนจะเริ่มบ่ายแล้วนะเพราะว่าน้องแฟรงก์ก็นั่งเปิดคลิปแล้วก็ รู้สึกแบบ หายใจแบบไม่ค่อยเต็มปอดสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเราเพิ่งเดินไกลๆมาเนี่ยมันมันหอบนะทุกคนแต่ว่าวันนี้น้ำมันขุ่นๆนะ สังเกตป่ะทุกคนนี่น้ำมันขุ่นๆ แต่น้ำขุ่นแล้วมันมีกลิ่นหอมมากเลยนะ กลิ่นมันหอมแปลกๆกลิ่นมันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะครีมอาบน้ำที่น้องแฟรงค์เคยได้เอามาให้ท่านนะฮะ เนี่ยกลิ่นนี้เลยอ่ะน้ำมันขุ่นแต่ว่า มันหอมนะฮะ กลิ่นนี้เลยอ่ะที่น้องแฟรงค์เคยเอามาให้ท่านนะฮะ หรือว่าท่านจะ มาอาบน้ำหรือเปล่า น้องแฟรงค์ก็ไม่แน่ใจ อืมทุกคนดูดิ น้ำมันขุ่นแต่กลิ่นมันหอมนะ ใช่ท่านไหม ทุกคนใช่ครับใช่นะครับ ท่านมาเล่นน้ำผมว่าแล้วกลิ่นอะไรหอมๆท่านมาเล่นน้ำนะครับผม ท่านก็มา ก็บ่ายนิดๆเลยเนาะ นู่น ทุกคนน้ำมันขุ่นนะฮะดู มันจะมีรอยฝนตกด้วยมั้ง เพราะว่าเมื่อวานซืนฝนน่าจะตกนะในป่า น้องแฟงไม่แน่ใจแต่ว่า กลิ่นหอมมากดูน้ำเริ่มใสแล้วพอเดินมาถึงเนี่ย น้ำเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ คือน้องแฟรงค์มาในป่า คนเดียวแบบเนี้ยคือน้องแฟรงค์มาหาท่านเนี่ยน้องแฟรงค์จะไม่ใส่กางเกงขาสั้นนะน้องแฟรงค์จะต้องใส่กางเกงขายาวเนาะเพื่อให้มันดูสุภาพเรียบร้อยนะฮะ อุ้ยเดินเสียงดังไปหรือเปล่า เดี๋ยวน้องแฟรงค์ขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนกล้องน้องแฟรงค์แบบ มันตั้งไม่ค่อยได้อะ
เจ้ามาแล้วเหรอ
ท่านครับสวัสดีครับ ผมก็ว่าแล้วทำไมผมได้กลิ่นอะไรหอมๆครับท่านท่านได้ใช้โลชั่นใช่ไหมครับหรือว่าครีมอาบน้ำไหมครับ
สิ่งที่เจ้าให้ข้าไว้ ใช่หรือไม่
ใช่ครับผมให้ท่านเอาไว้ครับสิ่งนี้
ใช่
คือผมเดินขึ้นมานี่คือมันมีกลิ่นหอมมากเลยครับท่าน แล้ววันนี้ท่านมาอาบน้ำแต่เช้าเลยนะครับตอนบ่ายๆเลยนะครับท่าน
วันนี้อากาศดี
ใช่ครับผมเองก็เพิ่งเดินทางมาหาท่านครับตั้งแต่รอบที่แล้วที่ผมมานั่งสมาธิกับท่านแล้วก็มากับน้องใหม่เนี่ยคือวันเนี้ยผมชวนน้องมาคือน้องไม่มาเลยครับท่าน ไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไรครับน้องกลัวท่านหรือเปล่า หรือว่าน้องไม่อยากเข้าไปในถ้ำหรือเปล่าครับ
ถ้ามีอันใดน่ากลัว น้องเจ้าอยากเห็นข้าก็แค่พาไปเห็น
ใช่ครับน้องน้องอยากเห็นน้องก็ กลัวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับท่าน
งั้นวันนี้เจ้ามาเล่นน้ำเป็นเพื่อนข้าละกัน
วันนี้ผมเล่นน้ำเป็นเพื่อนเหรอครับ
ใช่
ผมว่าก็ก็ดีนะครับท่านเพราะว่าผมก็เดินทางมาร้อนๆเหมือนกันครับท่าน งั้นผมขอล้างหน้าก่อนนะครับท่าน
ได้เลย
เดี๋ยวผมจะล้างตรงไหนดี ผมจะล้างตรงนี้นะครับท่านหรือว่าผมล้างตรงนั้นได้ไหมครับ
ได้ มาสิมาเล่นน้ำกับข้า
ได้ครับท่าน ตรง ตรงนี้มันก็เย็นสบายนะครับท่านที่ท่านมา
นั่งลงสิ
ครับ เดี๋ยวผม
เจ้าไม่
เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ได้ไหมครับท่านเพราะว่าผมเกรงใจท่านนะครับ
ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร วันนี้ข้าไม่ได้ถือศีล
ครับผม
เจ้าไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าหรือ
อะไรนะครับท่าน
เจ้าไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าหรือ
ไม่ครับผมมาป่าผมใส่ชุดตัวเดียวครับท่าน วันนี้ผมแค่จะมาหาท่านเฉยๆ
งั้นเจ้าก็ถอดเสื้อ เวลากลับจะได้ใส่กลับ
ให้ผมถอดเสื้อทำไมครับท่าน
อาบน้ำเจ้าไม่ถอดเสื้อ
โอ้
จะบ้าเหรอ
อาบน้ำผมเกรงใจครับท่าน
ไม่เป็นไร คนของข้าเยอะแยะ
ผมคือผมผมมองไม่เห็นคนของท่านครับผมก็อายด้วยครับท่าน ผมไม่เคยอาบน้ำถอดเสื้อเลยนะฮะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านเนี่ยอาบน้ำก่อนนะครับผมเราไม่อยากจะ รบกวนท่านนะเดี๋ยว เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันนะทุกคนนะ เพราะ เหมือนท่านจะเรียกผมไปอาบน้ำด้วยนะฮะท่านบอกว่าให้ผมถอดเสื้อผมนี่ก็ เกรงไปหมดเลยนะ ผมไม่เคยแบบ แบบว่าอาบน้ำในป่าท่านบอกว่าไม่ต้องกลัวไม่ได้มีแค่เราสองคน ท่านพูดแบบนี้ผมก็มองหน้ามองหลังเลยนะครับ ผมขอนั่งตรงนี้ได้ไหมครับท่าน
เจ้าอาบน้ำไปนั่งตรงนั้นได้อย่างไร
ครับได้ครับท่านงั้นเดี๋ยวผมจะ แล้วตรงไหนผมดูมันน้ำมันตื้น ได้แค่แช่ตัวครับท่าน
มาตรงนี้ก็ได้
ตรงไหนครับ
ตรงที่ข้านั่ง
ท่านบอกว่าตรงที่ท่านนั่ง ได้ครับท่าน
ไม่ได้ด้วย
ครับท่าน ว่าไงครับ
เดี๋ยวของเจ้า เจ้าไม่ถอดเสื้อแล้วจะอาบน้ำได้เยี่ยงไร
ผมเกรงใจครับท่าน
ไม่เป็นไร
ได้ครับ ผมผมเขินอายมากครับท่าน ผมต้องขออภัยท่านด้วยนะครับ
เจ้าจะขี้อายอะไรเยี่ยงนั้น เป็นชายแท้
ผมเป็นชายผมก็อายเหมือนกันครับท่านเพราะว่าผมไม่เคยถอดเสื้อในป่าครับ งั้นผมนั่งเล่นตรงนี้นะครับท่าน
ๆ ได้
อืม เดี๋ยวท่านนะผมขอสบู่ได้ไหมครับชุดอาบน้ำ
เจ้าก็มานั่งตรงนี้ไปนั่งตรงนั้นแล้วข้าจะช่วยเจ้าอาบน้ำได้อย่างไร
ได้ครับท่านครับ อุ๊ย น้ำเย็นมากครับท่าน
สิ่งที่เจ้าให้ข้าไว้ข้าชอบ
ครับผม
มันหอมดี
ใช่ครับท่าน มันหอมแล้วมันสดชื่นมากครับ เดี๋ยวผมถูเองก็ได้ครับท่าน นะครับ
ข้าถูให้เจ้าเสร็จแล้ว เจ้าถูหลังให้ข้าบ้าง
ได้ครับท่าน งั้นผมขออนุญาตนะครับ ผมขออนุญาตท่านนะครับผม
เชิญ เจ้าชอบที่ตรงนี้หรือไม่
ใช่ครับท่านท่านครับผมขอแขนหน่อยครับ ขอโทษนะครับ
แล้วน้องเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง
ท่านสบายดีครับท่าน โทษนะครับ เสร็จแล้วครับท่าน งั้นผมขออาบน้ำก่อนนะครับ
เจ้าอยู่บ้านอาบน้ำเหมือนข้าหรือไม่
ผมอยู่บ้านผมใช้ฝักบัวครับ
ฝักบัว
ใช่ครับท่านมันเป็นที่ปล่อยน้ำใส่หัวครับ
ฝักบัวไว้กินไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่ครับท่าน คือมันมันคนละฝักบัวครับ
บ้านเจ้ามีอะไรแปลกๆอยู่เสมอ
ท่านรับ
ถ้าเจ้าชอบวันหลังเจ้ามาอาบน้ำกับข้าบ่อย
ได้ครับท่าน ดูนะพี่นี่แหละ อากาศมันแบบเย็นสดชื่นครับท่าน
ๆเดี๋ยวข้าช่วย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมลาดเองครับท่าน
งั้นเจ้ามาลาดหลังให้ข้าทีข้าล้างไม่ถูก
ได้ครับ ได้ครับท่าน
แล้วอะไรนะที่เจ้าใช้ถูไป
เขาเรียกว่ายาสีฟันครับ ยาสีฟันกับแปรงสีฟันครับท่านครับอันนี้ก็ ท่านสามารถเอาไว้ล้างหน้าได้นะครับท่านนี่ครับท่านแบบนี้ฮะเอาไว้ ทำหน้าแบบนี้ได้ ใช่ครับ
เจ้าทำให้ข้าบ้างสิ
ผมไม่กล้าครับท่าน
ข้าอนุญาตเป็นอะไรจะไม่กล้า
ได้ครับ ขอโทษนะครับท่าน นี่ครับมันมันใช้แล้วแบบมันจะนุ่มครับท่าน
โอ้ยแสบตา
ขอโทษครับท่าน เสร็จแล้วครับ
โอ้ยข้าแสบตา
ล้างเลยครับท่าน
เจ้าเอาอะไรมาเข้าตาข้า
อันนี้มันไม่แสบนะครับมันใช้ได้ครับท่าน
เจ้าแกล้งข้าหรือ
ไม่ได้แกล้งครับ
น้องสาวเจ้าใกล้คลอดบุตรหรือยัง
อะไรนะครับ
น้องสาวเจ้าใกล้ใกล้คลอดบุตรหรือยัง
คลอดแล้วครับท่านอ๋อน้องสาวผมแล้วครับยังครับ ยังเลยครับท่าน
ไว้ถ้ามีโอกาสพาเขามาหาข้า
ได้ครับ
แล้วที่ตั้งอยู่ตรงนั้นคืออะไร
ตรงไหนครับ
ที่เจ้าตั้งถ่ายอยู่ตรงนั้นน่ะ
มันเป็นกล้องมันเป็นกล้องโทรศัพท์ผมครับท่านมันเป็นกล้องถ่ายโทรศัพท์หรือว่าถ่ายวิดีโอครับท่าน
แล้วอย่างไร
มันสามารถใช้โทรออกแล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือได้ครับท่าน
ไม่ต้องเขียนหรือ
ไม่ต้องครับ
บ้านเมืองเจ้านี่ อะไรก็ดูสะดวกสบาย
ใช่ครับ ท่านครับเนี่ยผมอาบเสร็จแล้วนะครับ ผมหนาวแล้วครับท่าน
ไปเถอะ
ผมขอใส่เสื้อก่อนนะครับ
นี่ก็ใกล้เวลาที่เจ้าต้องไปแล้ว
อะไรนะครับท่าน
นี่ใกล้เวลาที่ข้าต้องไปแล้ว
ครับท่าน หนาวมากเลยครับ
ออกจะเย็นสบาย
ครับ หนาว ทุกคนบอกเลยว่าหนาวมากเลยนะครับผม แล้วก็อากาศแบบเหมือนร้อนนะแต่พอมาอาบน้ำนานๆนี่คือแบบน้ำเย็นมากเลยนะครับ ท่านครับน้ำมันเย็นมากเลยนะครับ
ข้าว่าเย็นสบายดีออก
ใช่ครับน้ำมันเย็นเย็นแบบ เย็นแปลกๆอะครับท่านผมไม่แบบมันคล้ายๆน้ำที่แช่ในตู้เลยครับท่าน มันเย็นมาก
ตู้ ตู้อะไร
ตู้ตู้เย็นครับท่านท่านไม่รู้จักเหรอครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายไงที่แบบ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายไงนะทุกคน ว่าตู้เย็นเนี่ยจะอธิบายไงให้ท่านรู้คือเราสามารถเอาน้ำมาใส่ในแบบ เขาเรียกว่าภาชนะครับ แล้วก็เอาไปแช่ให้น้ำอ่ะมันเย็น
แค่น้ำในลำธารก็เย็นชื่นใจแล้ว
ใช่ครับน้ำในลำธารมันเย็นมากเหมือนแบบ ที่ผมหมายถึงว่าเหมือนน้ำแช่เย็นเลยครับท่านมันเย็นมากๆเลยนะครับ ผมกลัวผมจะไม่สบายเพราะผมต้องเดินทางไปอีก
เจ้าจะไม่เป็นอะไร
ท่านครับอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอตัวลาท่านก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาน้องดอกไม้น้องหลง มาหาท่านอีกนะครับผม
ได้ เจ้านำอะไรใหม่ๆที่บ้านเจ้ามาสอนข้าได้
ได้ครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆผมจะมาสอนท่านครับ วันนี้ผมขอตัวลาท่านก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะมาหาท่านใหม่ครับ
ขอให้เจ้าเดินทางปลอดภัย
ครับ ทุกคนผมจะต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะเพราะว่าผมเริ่มหิวข้าวแล้วอ่ะ เริ่มหิวข้าวมากๆตอนนี้ ผมจะหยิบกระเป๋าเดินทางก่อนนะ ท่านครับงั้นผมขอตัวลาท่านนะครับผม นะผมขอกราบท่านนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับท่าน โอเคฮะทุกคน วันนี้ก็ ผมรู้สึกแบบตัวเย็นช่ำเลยนะฮะแบบรู้สึกแบบ <coughs> เหมือนไข้ขึ้นครับ ก็ทุกคนยังไงก็ผมจะถามท่านเรื่อง สุดท้ายที่แบบที่ท่านจะ บอกผมว่า คือผมอยากจะถามท่านว่าที่ท่านเคยบอกกับผมว่าผมเนี่ย ท่านเนี่ยจะได้อยู่กับผมเนี่ยคืออะไรครับ ท่านครับ อ้าว ท่านไปแล้วทุกคนครับ ผมยังไม่ถามผมคือแบบตอนนี้พูดไม่ออกแล้วหนาวมากคือผมยังไม่ทัน หันไปถามท่านเลยนะครับ ท่านก็ไปซะแล้วนะครับ ก็ทุกคนผมก็ยังงงกับคำถามปริศนาของท่านอยู่เลยนะครับว่า ท่านเคยบอกว่าอีกไม่นานเนี่ยท่านก็จะได้อยู่กับผมแล้วผมไม่เข้าใจคำถามนี้นะผมก็เลยแบบวันนี้อยากจะมาถามท่านก่อนจะกลับแต่ท่านก็ไม่อยู่ซะแล้วทุกคนโอเคไม่เป็นไรนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็คงต้องเดินทางกลับนะเพราะเริ่มหิวข้าวแล้วทุกคน เมื่อเช้ากินข้าวมาครั้งเดียวนะ โอเคทุกคนถ้ายังไงเป็นกำลังใจให้ผมทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม